ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับ นิสสัน Kicks e-Power รุ่น วี แอล สีส้มหลังคาดำนิสสัน Ch.Erawan ของเราตอนนี้รถมีพร้อมส่งมอบเลยครับ สวัสดีครับ ผมบูมนิสสัน Ch.Erawan สาขานครปฐมนะครับ วันนี้จะพามาชมนิสสัน Kicks e-Power นะครับ คันนี้นะครับจะเป็นรุ่น วี แอล นะครับ สีส้มหลังคาดำนะครับ อย่างที่แจ้งไว้ต้นคลิปเลยนะครับ ตอนนี้รถทางเรามีพร้อมส่งมอบเลยนะครับ สีส้มหลังคาดำนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ รีบใช้รถรีบโทรหาบูมนะครับ ทางเรามีรถพร้อมส่งมอบนะครับ ของแถมของเรามีให้ครบนะครับ ยังไงบูมพาไปชมรอบตัวรถนะครับ สวัสดีครับ คันนี้จะเป็น Nissan Kicks e-Power รุ่น วี แอล นะครับ สีส้มหลังคาดำนะครับ ด้านหน้าไฟหน้าเราจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้จะมีในส่วนของตัว Follow Me Home ให้ด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกันนะครับ กระจังหน้าเราเป็นทรง V Motion นะครับ ในส่วนของตัวโลโก้นี้ก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนพร้อมระบบเบรกฉุกเฉินนะครับ คันนี้นะครับมีกล้องมองภาพรอบทิศทางด้วยนะครับ อันนี้กล้องด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ คันนี้จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นี่นะครับ กระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะมีกล้องด้วยนะครับ มีกล้องของเราจะมีด้านซ้ายและขวาเลยนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ไฟหลังเราก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ด้านหลังนี่จะมีกล้องหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวบูมเปิด ห้องเก็บสัมภาระให้ดูนะครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างนะครับ เบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะครับ หกสิบ สี่สิบ เดี๋ยวบูมพาไปชมภายในตัวรถกันต่อนะครับ ด้านในนะครับ ฟุตสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ นี่บูมกดสตาร์ทรถเลยนะครับ ถ้าสังเกตคือรถค่อนข้างเงียบมากนะครับ นี่ นี่สตาร์ทรถแล้วนะครับ กระจกมองหลังตัวนี้จะเป็นระบบของตัว Intelligent ระบบ Rear View Mirror นะครับ จะเป็นกล้องมองหลังอัจฉริยะนะครับ ตัวนี้จะมีในส่วนของตัวรุ่น วี แอล กับรุ่น Autech นะครับ ต่อมานะครับ วิทยุของเราจะเป็นหน้าจอทัชสกรีน แปด นิ้วต่อ Apple CarPlay พร้อมระบบ Android Auto ได้ ในส่วนนี้ก็จะมีกล้องมองภาพรอบทิศทางพร้อม ตัวเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันด้วยนะครับ แล้วก็ คอนโซลหน้า บุนุ่มนะครับ คันเกียร์ไฟฟ้าเรานะครับ รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ เดี๋ยวบุ้ม ขอเก็บก่อน ต่อไปในส่วนของตัว Drive Mode นะครับ Drive Mode เลือกเล่นได้ สาม โหมด Normal Sport Eco แล้วก็ระบบ อี วี นะครับ พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้จะมีในส่วนของตัว Multi Function นะครับ ด้านขวาเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ Adaptive ตัวนี้จะมีในส่วนของตัว วี แอล แล้วก็ Autech นะครับ ถ้ารุ่นรองลงมาก็จะเป็น Cruise Control ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนไฟ Ambient Light ได้ เจ็ด สีเลยนะครับนี่ ในตัวรถนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ นี่